ค่ะวันนี้มีก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วแล้วก็มี ผัดเปรี้ยวหวานข้าวเปล่าแกงคั่วหอยใบชะพลูแล้วก็มีไอ้ ลอดช่องน้ำกะทิมีชุดอาหารเช้าค่ะแล้วก็มีคองแคงสดน้ำกะทิก็มีเมจิรสกาแฟค่ะมีน้ำเปล่าค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆไปใส่กันเลยค่ะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยมีกินมีใช้ตลอดมั่งมีสีสุขบุญรักษาค่ะบาตรกระหลวงวัดแจ้งค่ะ ใส่บาตรกับหลวงวัดแจ้งผัดซีอิ๊ว เปรี้ยวหวานข้าวเปล่าแกงคั่วหอย ลอดช่องน้ำกะทิ ชุดอาหารเช้า คองแคงสด น้ำเปล่า ดัชมิลกาแฟ
จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังพ
สาธุสาธุสาธุเขาค่ะเพื่อนๆโอ้โห
ลัง
กิ่งก้านสาขา ดูใบมันดูกิ่งก้านมันสวยค่ะเพื่อนๆโอ้โห น่ารักอ่ะ แม่มันรักลูกมันน่าดู ค่ะ ลูกลิงโอ้ว้าวว้าว โอ้โห ลูกลิงน่ารักอ่ะ วันอาทิตย์ค่ะ ไปใส่บาตรมาแล้วนะคะ นี่หญิงมาถึงเขาน้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ
ทั้งเก่งทั้งกวางยืง
มาค่ะมาเดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะลุย เอาเลยนะคะเพื่อนๆ แค่ยอดเขาค่ะ
นนแม่ม่วงเล็ดล่อนี่เอ้ยต้องรอเม็ดมันรวง ลูกกอลูกละลูกธุระเป็นพวงก็ไม่ห้ามห่วงพ้องลวงก็ไม่มีเราต้องจากกันและเมื่อตะวันตกค่ำที่ยาเย็นย้ำคำแล้วลาตรี
ยามนี้ ยามเช้าวันอาทิตย์ เป็นชายหาดแล้วค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ ตรงวงเวียนตรงนี้ค่ะ ที่คนสงขลาก็ชอบมานั่งกันนะคะ เล่นกันนะคะเพื่อนๆเย็นๆเช้าๆดูทะเลยามนี้ค่ะเพื่อนๆ ให้เสียงมีเสียงนกร้องมีเสียงทะเลแค่นี้ ค่ะ ทะเลยามนี้ ค่ะเพื่อนๆ เย็นนะคะเพื่อนๆ 5:30ค่ะเกือบจะ6 โมงแล้วค่ะ มีแต่มาพักแล้วอยู่ที่ก็ออกมานะคะเนี่ย เอาข้าวมาให้มันก็กินกันแล้วแหละ ลาเต้นี่ลาเต้ ลาเต้มันนั่งอยู่มันไม่ยอมมา ลาเต้มันนั่งอยู่ไม่ยอมมา เฮ้ยเต้เต้มันไม่ยอมมา เต้ไม่ยอมมาหาแม่เต้ เต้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 มาหาแม่ลูก เต้ หาแม่ลูกเต้ มันไม่ยอมมา เต้เต้มันมาหาแม่ลูกเต้ เต้ มันไม่ยอมมาเพื่อนๆนะ โอ้ พี่เต้วิ่งมาแม่นึกว่าน้องทานนมนะเมื่อกี้อ่ะ ไม่ต้อง วิ่งมาแล้วชนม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 โอ้ยวิ่งมาแล้วลูกชนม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  ชนมชนมชนม ไปเต้ไปกินกับน้องไปลูก เต้ไปกินกับน้องชานม ไอ้ตัวนี้นี่ให้แล้วนี่ นะลูกนะชนมนะ ชนมไม่ค่อยมาใหม่นะลูกนะนะชนมนะ ชนม ไม่ค่อยมาใหม่นะลูกนะชนมนะ แม่กลับแล้วลูก พี่เต้ เต้ไม่เข้าใกล้แม่เลยนะพี่เต้นะ เต้ไม่เข้าใกล้แม่เลยพี่เต้อะ เหมือนน้องชานม เต้ไม่เหมือนน้องชานมเลยดูน้องชานมสิน่ารักเด็กดีพี่เต้ไม่เข้าใกล้แม่เลยเต้ยิ้มยัง เต้ยิ้มแม่ยังลูก เต้ยิ้มแม่ยัง เต้ยิ้มแม่ยัง แม่กลับแล้วลูก ชุมพรยามเย็นค่ะเพื่อนๆ 5:30 6 โมงจะ6 โมงนะคะเพื่อนๆกรมหลวงชุมพร ยามเย็นค่ะเพื่อนๆวันนี้ถึงมาเย็นค่ะมาถึงเย็นแล้วจะ6 โมงแล้วค่ะเพื่อนๆ กรมหลวงชุมพรยามเย็น ทะเลหน้ากรมหลวง